อยู่นะครับ พูดนะ โอ้โหโหดโหด สไตล์ครับแต่มาวันนี้ครับพามาดูสไตล์นี้กันดูครับผม จบเลย
รถได้อยู่
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ มาเห็นนี่ฮะ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เชิงว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์ครึ่งหนึ่งแล้วก็ four wheel อีกครึ่งหนึ่งฮะตามที่เห็นเลยครับเป็นรถพ่วงกึ่งพ่วงฮะ ดัดแปลงมาจากมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าก็คือ Honda Tena แม่นบอพะไงครับ
แม่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ผมเอิ่นพ่อใหญ่แสวง
ครับ
พ่อใหญ่แหวง
ครับไม่ได้แรง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
62ครับ
62นี่ครับผมที่ผมถามอายุก็คือ
ครับ
ท่านอายุ62ครับแต่ว่าสามารถขี่รถคันนี้ยังขี่ได้แบบสบายๆเลยนะครับ
ขี่ให้ดูก็ได้ สบายครับ
แหมฝีไม้ลายมือของลูกเขยท่านครับ เทน่าสภาพนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า20ปีครับแต่ว่า มาทำดัดแปลงเป็นโครงสร้างแบบนี้ฮะ หน้านี่เอาเรื่องเลยนะครับผม นี่ครับฝีไม้ลายมือของช่างครับ ของช่างไทยนี่แหละครับไม่แพ้ชาติใดในโลก เห็นแล้วก็ต้องหยิบมา รีวิวให้ท่านผู้ชมดูฮะว่า มีมอไซค์แบบนี้รุ่นนี้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเกษตรก็ได้นะครับ เข้าสวนขนผักขนหญ้าได้เลยฮะนี่
ผลยาก
แม่นปะครับ
แม่นครับโคตรใหญ่ว่า
นี่ครับกระบะขนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่กระบะขนเนี่ย ขนาดก็เมตรกว่า ประมาณเมตรคูณเมตรเลย
เม็ดคูณเม็ด
แม่นครับ นี่ครับ เป็นการดัดแปลงสภาพรถมอเตอร์ไซค์เทน่าครับครึ่งหลังนี่ตัดเลยนะครับแล้วก็ต่อ เป็นอาร์มยาวตัวนู้นครับช่วงล่าง เป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ย ก็ใช้หลักการเดียวกันกับ MTV เนาะ ใช้ยางก็ตัวนั้นมาเลย ดูขอบยางครับ12 คูณ 7
งามมาจ้ะวะ
นะ 12 คูณ 7งามป่ะครับ
งามตี
งามคัก
สุดยอดเลยดิแต่เพียงกันอยู่เพื่อนหรือบ่อีกคันหนึ่งเลย
ครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งยูเฮือนอีกขั้นหนึ่ง
โอ้ยตัวนี้สุดยอดเลย
ก็มีผลงานขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มียอดสั่งมาเรื่อยๆครับ ลูกเคยซื้อยังก่อนครับ
คนไทย
ขวัญชัย ครับผมที่นี่บ้านยังเนาะ
บ้านกระเหลือง
บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบเนาะ
ตรงเมืองเพียงหมู่หก
เมืองศรีสะเกษครับ
เมืองที่อำเภอเมือง
บ้านก้านเหลืองหมู่6โอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวครับฝีไม้ลายมือช่างของเราทั่วนี้ครับ หลักการเดียวกันเลยครับนี่ เพียงแต่ใช้พลังขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆเป็น2จังหวะนะครับ Honda Tena นะครับตามที่เห็นเลย เดี๋ยวดูรอบๆครับฝั่งนู้น วันนี้เช้าๆครับของวันที่20เท่าไหร่เนาะมื้อนี้ แม่น29แล้วบ่
ก็
30แล้ววันเสาร์ครับมื้อนี้ โอ้โหโหดโหดโหด นี่ฮะ ก็บางทีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนก็นำ ของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมาดัดแปลงตามสภาพที่เห็นเลย นะครับ นี่ฮะ ลุงแสวงคุณตาแสวงครับ ยังขับได้เลย แมนบอแมนขับได้อีลีบอลองเบิ้ง <laughs> เมื่อกี้เพิ่นให้ผมขับนะผมไม่กล้าขับเพราะเป็นครั้งแรกไม่กล้าขับ นี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดา นี่ ขับดูให้เห็นเลยจะ นี่ เสียงยังเป็นฮอนด้าเทน่าอยู่นะครับ พูดนะ โอ้โหโหดโหด โอ้โห ไปแล้วครับ สบายสบายเลย ไม่มีเกียร์ถอยครับมอเตอร์ไซค์ครับ ต้องใช้วิธีโยกหน้าโยกหลัง เนี่ย Honda เทน่าคันนี้รุ่นนี้จะมีคลัตช์นะครับคลัตช์มือ นะครับ ก็ไม่มีเกียร์ถอยแน่นอนอยู่แล้วฮะ ก็เป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดาครับการถอยก็ต้องใช้ ทักษะต่างๆช่วย นี่ฮะ โอ้โห เทระเบิดเลย นี่หลากหลายสไตล์ครับแต่มาวันนี้ครับพามาดูสไตล์นี้กันดูครับผม จบเลย เสียงยังเพราะอยู่เลยเครื่องแน่นดีเนาะ เครื่องยังแน่นอยู่
แงนนี่เครื่อง
แน่นตึ๊บเลยได้เฮ็ดเครื่องบ่ครับรุ่นนี้ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ใดซื้อ
เคย
ลูกเคยซื้อมา ครับ สภาพยังโอเคใช้ได้ทีเดียวครับ โอเคครับก็ พามาดูมอเตอร์ไซค์ไม่รู้จะรุ่นไหนครับบอกชื่อไม่ถูก <laughs> ตั้งชื่อก็ไม่ถูกครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับผม นี่ฮะฝีมือช่างไทยไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับในการติดตามรับชมครับ ขอบคุณตาแสวงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีโอกาสไปเยี่ยมที่ร้าน โอเคครับเดี๋ยวไปพาไปดูหลากหลายสไตล์ทราบว่ามียอดสั่งเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบนี้ด้วยมีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว แสดงว่าช่างนี่ไม่ธรรมดาทีเดียวครับอยากเห็นหน้าช่างแล้วตอนนี้ โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ